นักมวยคู่ที่สองนี่ก็คือคุณ
คุณชัยยูนชนะเทพ ผู้จัดการของวิลล่าคาเฟ่เป็นผู้มอบมาลัยให้แก่มวยคู่ที่สองในคู่นี้
ค่ะแล้วก็ที่วิลล่าคาเฟ่ศูนย์รวมตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทยไปพักผ่อนหย่อนใจชมตลกหัวเราะสนุกที่วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยและวันที่ ยี่สิบหก พบเอกราชสุวรรณภูมินะคะน้ำมันเครื่องปิโตนัทหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่องมีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็กกระป๋องพลาสติกมีกลิ่นหอมโลโก้จำง่ายๆในรูปหัวม้าวงกลมสีเหลืองมีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนศิลปะมวยไทยเครื่องทำน้ำแข็งนิวตันมอบเงินสด สามพัน บาทแก่นักมวยที่ชนะน็อกยกใดก็ได้วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาลสามบางกะปิครบสูตรที่สุดที่ท่านต้องการอะไรยังไงแบบไหนบอกมานะคะที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชมังสาค่ะ
แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสด เป็นสวัสดิการแผลแตกเข็มละห้าร้อยนกคู่ต่อสู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมอบเงินสวัสดิการ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางแอนตาซินจ่าย สามหมื่น เบนด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้แก่นักมวยคู่เอกคู่ละ สองพัน บาทและขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลสมเด็จหลวงพ่อทวดรุ่นเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ ห้าสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ พระอุโบสถวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีวันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีผู้เข้าร่วมพิธีจะได้รับเหรียญแจกที่ระลึกเป็นสมนาคุณผู้สนใจติดต่อบริจาคบูชาได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศ
ค่ะแล้วก็คู่นี้เป็นคู่ที่สองของรายการศึกเจ้ามวยไทยนะคะฝ่ายแดงสระแก้วปอประมุขเป็นมวยไฟเตอร์อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักมา หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ค่ะเกิดที่จังหวัดสระแก้วชกมวยมาทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งชนะ ห้าสิบหก ครั้งแพ้ สิบสอง ครั้งเสมอ สาม ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกชนะน็อกไฟต้าสอภูลสวัสดิ์ในยกที่สองที่เวทีมวยสยามนะคะส่วนมุมน้ำเงินก็คือเปน้อยสิทธิ์บางพระจันทร์หรือณัฐพงษ์ทิพย์เกลี้ยงนะคะอายุ สิบห้า ปีเป็นมวยฝีมือเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักมา หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ครึ่งลดไป หนึ่ง ปอนด์ครึ่งค่ะเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชชกมวยมาทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งชนะ ห้าสิบเจ็ด ครั้งเสมอ สาม ครั้งแพ้ สิบเอ็ด ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเอ็ดดี้วงสุริยาที่เวทีราชดำเนินค่ะก็มาชมมวยคู่นี้กันเลยค่ะ
แล้วก็เป็นประวัติก็ขอเรียนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบนิดหนึ่งว่ามวยคู่ที่สองนั้นเป็นการพบกันระหว่างศรศึก ป.ประมุข แล้วก็น้ำเงินก็คือโรเบิร์ต ส.กิตติชัย ก็เปลี่ยนกันสับคู่มวยกันแล้วนะครับเดิมทีนั้นประกอบไว้แต่นี่ก็มีการเปลี่ยนอย่างกระทันหันก็ต้องขออภัยนิดนึงสำหรับข้อมูลผมคงจะเพิ่มเติมให้ครับว่า ทางด้านศรศึก ฝ่ายแดงครับเป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราเมืองแปดริ้วแล้วนะครับ ชกมาแล้วทั้งหมดหกสิบครั้งเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุสิบปี นี่แหละครับโดนเตะเข้าไปก่อนนี่แหละครับเป็นมวยฝีไม้ลายมือเรียกว่ามีอาวุธถนัดคือเท้าแล้วก็ถีบอย่างที่เขาเชียร์กัน ส่วนฝ่ายน้ำเงินชื่อเป็นคนต่างชาติแต่ว่าคนไทยฮะคือโรเบิร์ตเป็นนักชกจากสงขลาครับอยู่เมืองใต้ ชกมาสี่สิบแปดถ้าจะดูเบอร์ของกระดูกนั้นทางฝ่ายน้ำเงินอาจจะห่างกันหน่อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าห่างด้วยฝีมือหรือชั้นเชิงครับอันนี้เป็นชั่วโมงบิน สิ่งที่คล้ายกันก็คือทั้งคู่นั้นตามปูมบอกว่าเป็นมวยฝีมือก็คงจะต้องดูแล้วว่าใครฝีมือจะเด็ดกว่ากัน กรรมการบนเวทีครับผู้ที่ ชี้ขาดของคู่นี้ครับ ก็ ก็คือกรรมการประภัยประเทศแหม ก่อนจะหมดยกหวดด้วยแข้งซ้ายเต็มๆ
ในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะซึ่งเป็นพิกัด ที่แสงหิรัญไม่เคยชกมาก่อนเลยนะส่วนคู่รองก็สิงห์ดำเอ่อปืนรัตนากับเด่นชัยลูกบ้านใหญ่นะครับแล้วก็คู่ค้ำวังวิเศษกับวรวุฒิแล้วก็คู่สองกระพงดำแสงสว่างพันปานะฮะกับนินกับยกเพชรสอยุพินดาส่วนคู่หนึ่งในรายการจะเป็นแสนธนงพิริยะนพชัยนะฮะกับนินแดงแสงสว่างปาครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยว ช่วงต้นยกต่อไปเราจะถามเสี่ยติ่งว่าทำไมนักชกของลูกบอลใหญ่ชกตั้งห้าคนแล้วก็แสงหิรัญนั้นคราวที่แล้วชกหนึ่งร้อยสิบเก้าคราวนี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวชมกันในช่วงต่อไปครับ
ครับ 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 ครับครับ
นั่นคือศึกแสงสว่างพันปลานะครับบนเวทีต่อเดินก็ไปลุยเลยครับนักชกฝ่ายน้ำเงิน โรเบิร์ตครับโอ้โห โดนก็โผลเข้าไปโดนครึ่งแข้งครึ่งเข่า ทางด้านก็ศรศึกพยายามกันไว้ ดูนะครับนี่ตามประวัติบอกเป็นมวยฝีมือแต่ว่าขึ้นเวทีแล้ว
มีอะไรไหมที่จะให้เน้นจะได้
เดินลุยเลยครับ
ถ้าดู
เด้งตีเข่า โรเบิร์ตพยายามเด็ก พยายามหาจังหวะหาเหลี่ยมหาพลูครับ กดลง กรรมการประภัยประเทศแยกออกไป ตอนนี้เป็นฝ่ายเดินเข้าหาคือคือโรเบิร์ต แฟนบัตรมวยชาวสงขลาคงจะเชียร์กันอยู่ อืมเล่นศอกสั้นๆครับ นักชกจากเมืองแปดริ้วศรศึก กรรมการต้องระวังเหมือนกัน ตอนนี้ทางโรเบิร์ตนั้นเดินเข้าไปหา เดินไม่เดินเปล่าครับเอาแข้งบุกเข้าไปก่อนเจาะเข้าไปเลยแล้วก็ล็อกคอของศรศึกไว้ กดจะโหนลงมาตีเข่า กดลงหรือเปล่า มาครับเอาล้มลงไป กรรมการต้องรับศีรษะของศรศึกเอาไว้ สับชก ยังคงเดินต่อก็โรเบิร์ตบุกชนิดว่าไม่ให้ศรศึกตั้งตัวเรื่องโต้ในข้างซ้าย พยายามหาจังหวะดักงามๆศรศึก ปอประมุข ได้ทีก็เปลี่ยงออกไปแล้วทำตุกตีเข่าบ้าง อยู่ทางมุมกลางกรรมการยากไปอีก ยกนี้เป็นยกที่สอง ดูที่ศรศึกจะหยุด โรเบิร์ตได้หรือเปล่า เข้าได้นะทางโรเบิร์ตพยายามครับพยายามใช้อาวุธที่ถนัดคือเข่าหาจังหวะ ล็อกกันได้คนละปีก หมดยกที่สอง
แสงหิรัญเนี่ยถ้าชกกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยจะหาคู่ชกลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นผมจึงให้ปล่อยน้ำหนักขึ้นไปชกกับชาลีในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์
จะเป็นยังไงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมไปพิสูจน์กันเรียนถามนิดนึงว่าค่าดูเก็บยังไงฮะ
นะฮะ ครับ เราเก็บแค่สองร้อยสามสิบบาทนะฮะระดับแสงหิรัญคู่เอกเนี่ยเราเก็บสองร้อยสามสิบบาทเนี่ยเพื่อที่จะคืนกำไรให้กับแฟนมวยครับ
ไม่กลัวขาดทุนเหรอครับ
ไม่กลัวครับเพราะว่าเรื่องขาดทุนนี่ถือเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแล้วเราเป็นโปรโมเตอร์ผมไม่ได้คิดในส่วนของเรื่องขาดทุนฮะต้องการอยากให้แฟนมวยพอใจเท่านั้น
ครับอย่าลืมนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมศึกแสงสว่างพันปลาที่ลุมพินีครับ
ครับ
บนเวทียกนี้เป็นยกที่สาม ยังคงเดินเสมอต้นเสมอปลายแล้วโรเบิร์ต ส.กิตติชัยนักชกจากจังหวัดสงขลา ยำเด้งตัวมาตีเข่า ศรศึกก็กดลัดไว้ครับไม่ยอมให้โรเบิร์ตตีได้ง่ายๆ กรรมการประภัยบอกยังเห็นว่าทำกันได้ก็ตีกันต่อศรศึกก็ไม่ได้กลัวนะครับตีเป็นตีกัน อยู่ที่ว่าจังหวะเหลี่ยมใครจะดีกว่ากัน ติดอยู่ทางมุมละครังกรรมการบอกว่าอ้าวติดมุมแล้วแกะออกไป สุดท้ายเนี่ยนะครับทางด้านศรศึกนั้นน็อกงาเดียวมา แต่ว่าโรเบิร์ตไปแพ้คะแนนพญาเสือ ตอนนี้โรเบิร์ตต้องพยายามที่จะแก้ตัวให้ได้ครับ พยายามจะชนะบ้าง พี่เลี้ยงสั่งว่าให้เดินตลอดโอ้นี่เจอดักสองแข้งแล้วซ้อน ศรศึกตอนนี้รู้ทางพอสมควรครับจังหวะดึงจังหวะแล้วโต้ในข้างซ้าย จังหวะที่ทางโรเบิร์ตหลวมก็มา ยิงซ้ายเตรียมตัวอีก ถอยแล้วถอยตั้งรับ ดูที่ว่าทางโรเบิร์ตนั้นบุกเข้าไปลงทุนครับ จะคุ้มทุนหรือเปล่า นี่เซียนมวยไว้เดินก็ไปอยากเดินก็ไปอีก โรเบิร์ตจะเชื่อพี่เลี้ยงเดินเข้าไป พี่เลี้ยงทางด้านมุมแดงครับทางศรศึกบอกว่าจังหวะนี้ดีแล้ว เยี่ยมจริงๆ หาจังหวะสองคอยเก็บอาวุธแล้วโต้กลับนี่ครับอ่าเสียโจถูกผลักล้มลงไป โรเบิร์ตนั้นเดิน ที่ติดไม่ยอมให้ศรศึกได้ หายใจหายคอสบายๆ ยกนี้เป็นยกสามครึ่งทางของมวยคู่ที่สอง เดินก็ไปเจอเท้าซ้ายดัก ดักอีกแข้งหนึ่ง มาโยนกันไปเต็มๆครับ ก็ถือว่าเป็นจอมลงทุนสำหรับหมดยกที่สาม
แหมศรศึกนี่กองเชียร์ตรึมเลยทีเดียวแต่ว่ายกสามเมื่อสักครู่นี้ต้นๆก็ดีแต่พอไปปลายยกครับโรเบิร์ตวางแข้งซ้ายเข้า สามสี่ ทีนี่ครับเสียงเชียร์ชักจะเริ่มมาอยู่ทางด้านโรเบิร์ตเหมือนกันแต่ว่าสภาพโดยรวมครับสามยกนี้ความแข็งแกร่งของฝ่ายแดงนี่ก็ยังเห็นได้ชัดอยู่แหละครับ
ติดตามกันต่อนะครับ
พลโทวิสิทธิ์จันไพบูลย์ ขอเรียนประชาสัมพันธ์ว่า วันอาทิตย์ที่เก้ากันยายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาขอเชิญเพื่อนชมรมร่วมรวมรุ่นปทหนึ่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย ปทุมวิทยาลัยปทุมวิทยาลัยนะครับ วัดสำแลพบกันที่สวนอาหารบางบัวปทุมธานี เพื่อเพื่อนเกษียณอายุราชการครับ
ยกที่สี่ครับเข้าบักคอนทาง โรเบิร์ตยังคงเดินเหมือนเดิมเพราะปลายยกสามนั้นได้ผล พยายามวางแข้งซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาครับเป็นการกลุยทางเข้าไป ศรศึกพี่เลี้ยงบอกยังเหมือนเดิมครับจังหวะดักให้ดี ถอยไม่ได้ถอยหนีครับถอยหาจังหวะสู้นี่โยนดัก คู่นี้ประกบลายนั้นอยู่ที่เหลี่ยมจังหวะเขาจะจับเหลี่ยมได้ดีกว่ากัน
ฟังเสียงเชียร์คุณนฤเดชเสียงตีตีมาแล้วนะครับ
ก็ เป็นธรรมดาธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
ครับ อ้าวล่ะตอนนี้แลกกันแล้วแข้งซ้ายแหมปูพรมมาก่อนศรศึกก็โต้ครับ
ไม่เรียกว่าไม่กลัวใช้จังหวะดักแต่โรเบิร์ตนั้นลงทุนมาตลอดแล้วต้องลงทุนต่อไป
ครับ อ้าว อ้าวแหมปล้ำรัด ก็ดูในเรื่องของความแข็งแกร่งครับท่านผู้ชมครับว่าการปล้ำรัดฟัดเหวี่ยงใครแข็งแรงกว่ากันมีเครดิตให้ด้วย เอ้าซ้ายมาก็ซ้ายไปคืนไปโอ้โห นี่แหละครับ มาอีกทีหนึ่ง ศรศึกฝ่ายแดงนะครับโอ้ย โรเบิร์ตน้ำเงินเวียงกันลงไปกรรมการประภัยตอนนี้ทำงานหนักเลยครับ
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามนะครับ เพราะการถ่ายทอดสดนั้นไม่มีการพยากรณ์ล่วงหน้านอกจากคิดกันเอาเองครับ ดูทิศทาง ดูพละกำลัง ดูความฉลาดหรือว่าดู ไอ คิว นักมวย ตอนนี้ทางศรศึกนั้น ตั้งรับอย่างทะมัดทะแมงคอยดักอาวุธโต้ในข้างซ้ายอย่างนี้ครับหนักๆโยนเข่าไว้อีก โรเบิร์ตนั้นไม่กลัวครับ
ปัญหา
ไหนๆลงทุนมาตลอดแล้วก็ต้องลงทุนต่อไป จะคุ้มทุนหรือไม่ ต้องติดตามโยนข้างไปเต็มหน้าอก แฟนเริ่มเฮครับมาตอนนี้ ได้ใจครับ บรรดาแฟนหมัดมวยก็เชียร์บอกให้โรเบิร์ตนั้นเดินเข้าไป ใช้พละกำลังโหมเข้าไป เบิ้ลด้วยแข้งซ้ายเบิ้ลแข้งซ้าย ศรศึกเองก็ ตั้งรับ พยายามตั้งป้อม โต้ตลอดเหมือนกัน ช่วงของปลายยกที่สี่ เดินจริงๆทางด้านของโรเบิร์ตวางข้างนี้ ได้เฮแล้วครับ แฟนมวยเริ่มเฮกัน วางข้างปีกตอนนี้ทางด้านโรเบิร์ตนั้นเปิดศึกอย่างหนัก หมดยกที่สี่
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือศึกเจ้ามวยไทยครับในยกที่สี่นั้นโผล่พ้นโค้งมาแล้วครับทางด้านโรเบิร์ตแต่ว่าพอเข้าหน้าตรงบี้กันไปบี้กันมาปลายยกที่สี่ไปโดนแข้งซ้าย สามสี่ ดอกครับทำท่าจะอ่อนกลับลงไปอีกนี่แหละครับแข้งซ้ายของทางด้านศรศึกวางมาแต่ลำแหมะเข้าไปโอ้โหทำเอาทางด้านโรเบิร์ตนี่ผวาทีเดียวแต่ว่ากองเชียร์ยังดีอยู่ครับทางด้านโรเบิร์ตก็ต้องมาดูอีกสามนาทีครับ
พลโทวิสิทธิ์จันไพบูลย์แจ้งข่าวว่า วันอาทิตย์ที่เก้ากันยายนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาขอเชิญเพื่อน ชมรมรวม รุ่นนะครับพทหนึ่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย ปทุมวิไลวัดสำแลพบกันที่สวนอาหารบางบัวปทุมธานีเพื่อเพื่อนเกษียณอายุราชการขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเขมาภิลาตารามที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มาลีตั้งวงดีเลิศร่วมงานแสดงมุทิตาจิตในโอกาสเกษียณอายุ ในวันเสาร์ที่หนึ่งกันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกาที่โรงโรงแรมริสมอนใกล้สี่แยกแครายครับ
ชมสามนาทีสุดท้าย หลังจากที่ลงทุนตลอดโรเบิร์ตนั้นจะสำเร็จหรือไม่ โรเบิร์ตยังคงเหมือนเดิม พยายามเดินลุย
ครับที่จะเข้าตาแฟนๆก็ตรงที่ขยันครับทางด้านโรเบิร์ตฝ่ายน้ำเงินอ้าวศรศึกพ้นจำเป้าไปแล้วครับต้องลุ้นละตอนนี้เรียกว่าเหลื่อมกันไปเหลื่อมกันมาครับ
อยู่ที่การตัดสินใจ ศรศึกยังคงเหมือนเดิมครับพี่เลี้ยงสั่งไว้ให้ใช้จังหวะเนี่ยดักไว้ ผู้ที่เปิดศึก
จังหวะของโรเบิร์ตครับโรเบิร์ตนี่แกมาลูกขยันลูกหนักนะครับมาดูว่าศรศึกโอ้โหโดนเข้าไปอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน ก็ยังสูสีคู่ขี้ครับ
ก็ต้องดูว่าโรเบิร์ตจะเปิดศึกได้ตลอดหรือไม่จะแผ่วหรือเปล่า
แม่มวยที่คู่ขี้อย่างนี้เรียกว่า ใครได้เปรียบดอกสุดท้ายครับแข้งสุดท้ายฝ่ายนั้นชนะทันทีอ้าวแม่ทีมงานคุณเชนก็ยังลุ้นน้ำเงินอยู่ครับให้เร่งให้เร่งนะครับเรียกว่าพยายามเข้าบี้ตอนนี้ทางด้านกองเชียร์หรือว่าพี่เลี้ยงของศรศึกก็เร่งเหมือนกัน ว่าชิงเหลี่ยมกันครับคุณครับ
แพ้ชนะอยู่ที่กรรมการสามท่านมีประสิทธิ์แก้วทองเดชชาติสายเพชรและนิคมวงทาสา บนเวทีนั้นประภัยประเทศครับ
ก็มา ตอนนี้ไม่กล้าเข้าเท่าไหร่ทั้งคู่ ทั้งทั้งโรเบิร์ตและก็ศรศึก มาจังหวะตรงนี้ ใครอย่าเสียอาการแล้วก็ตีเข้ามา เอาละครับบนเวทีในเวทีมวยอ้อมน้อยนี่ก็ปั่นป่วนเหมือนกันความคิดเห็นแตกแยกครับ
นี่แหละครับคือความมันของศึกเจ้ามวยไทยทุกวันเสาร์ อีกหนึ่งนาทีของยกสุดท้าย
เฮือกสุดท้ายนี้แหละครับ ใครก๊อกสุดท้ายใครไหลแรงกว่ากันครับฝ่ายนั้นได้เปรียบแล้วก็ชนะทันทีตีกลองมาเชิดแล้ว ศรศึกก็ไม่เข้าโรเบิร์ตก็รออยู่ จะผ่านหรือไม่ผ่านตอนนี้พี่เลี้ยงลุ้นกันอยู่ครับ
ก็บอกเลยนะครับ
กรรมการ ครับ
ซ้ายมือ นี่กลับมาใหม่กลับมาใหม่ กางเกงขอบแดงๆครับศรศึก ป.ประมุขนักชกจากเมืองแปดริ้ว เดินตามตลอดครับโรเบิร์ตสองเกชัยจากสงขลา
เอาละครับแม่ตรงนี้ไม่กล้าเข้าเหมือนกันเพราะว่าถ้าจะเปรียบไปแล้วนี่ ความเป็นความตายอยู่ที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับใครพลาดแล้วมีสิทธิ์มีสิทธิ์กลับบ้านตัวเปล่าครับ
เขามั่นใจทั้งคู่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ดูแต่ว่ากรรมการเขาก็คงจะดูกันไว้แล้วรวมประมวลมาแล้วทั้งสี่ทั้งห้ายกที่ที่กำลังจะหมดไปนี่แหละครับ หมดยกสุดท้ายเอาละครับก็มาดู นาทีสำคัญครับที่ต้องลุ้นระทึกครับ ทั้ง
กรรมการสามท่านมีประสิทธิ์แก้วทองเดชชาติสายเพชรและนิคมวงทาสา
ครับ
เสมอครับเรียกว่ากินกันไม่ลงคราวหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่างนี้ต้องมีล้างตาครับเดี๋ยวมาชมมวยคู่ต่อไปกันครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี